สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับมื้อนี้ ก็6 โมงเช้าแล้วพี่น้องบ่าวขุนก็ มาพรวนดินนะครับ มาพรวนดินมาเฮ็ดดินเพื่อจะปลูกผักนะครับ มื้อนี้บ่าวขุนกับพาพี่น้องมาเมืองสวนผัก ปลอดสารพิษนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าบ่าวขุนปลูกอย่างไรนะครับผม ตามไปเลยครับ ตรงนี้บ่าวขุนกะติพรวนดินปลูกพริกได้พี่น้อง เพราะว่าแม่บ้านเพิ่นได้พริกมานะครับก็จะเอามาปลูกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่ของ หมู่นะครับผม ซึ่งแกก็ ให้บ่าวขุนกับแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดนะครับ นี่บ่าวขุนก็เอาผ้ายางนะครับมาใส่เพราะว่าอากาศมันหนาวนะครับ ช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับ ผักชนิดแรกนะครับ ในกระโจมผมเลยครับ นี่ก็เป็นกระโจมแรกนะครับ ที่บ่าวขุนพาทุกคนมาเบิ่งนะครับ เป็นกระโจมที่บ่าวขุนปลูกทั้งผักสลัดแล้วก็ปลูกพริก ปลูกหอมนะครับ แล้วก็ปลูกหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่า เฮาพื้นที่น้อยนะครับ แต่ที่นี่เฮาจะปลูก ข้างนอกบ่ได้ครับ เพราะว่าอากาศมันหนาวนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนจะให้เบิ่งว่า กระโจมนี่บ่าวขุนปลูกอย่างไรแน่นะครับ ผม นี่เลยครับผม ยินดีนำเสนอนะครับ นี่เป็นสลัดครับผม สลัดซึ่งอยู่นี่เขาจะเรียกว่าสลัดเจนตีเร่นะครับ ต่อมาก็สิมี นี่ครับโหระพานะครับ เป็นโหระพาของอิตาลีนะครับผม เป็นต้นผักชีปีที่แล้วนะครับ ที่บ่าวขุนปลูกที่นี่เม็ดมันก็ตี เหี่ยร่นร่วงนะครับ มันก็จะมาเกิดปีนี้นะพี่น้อง ถัดมามุมนี้ก็จะเป็นเบียร์ตัวเล่นะครับ ลักษณะคล้ายๆผักกาดบ้านเฮานะครับ ผม อยู่นี่เขาก็จะเอามาผัดนะครับ ซึ่ง รสชาติมันจะออกขมนิดๆนะครับ แต่ว่าบ่าวขุนก็มักครับอันผักชนิดนี้ เฮาก็สิเอาใบนะครับ ตัดออกนะครับ อันใดที่มันใหญ่แล้วเฮาก็สิตัดออกเรื่อยๆมันก็สิป่งมาเรื่อยๆเลยพี่น้องนี่ กินได้จนฮอดหน้าหนาวครับผม เบียร์ตะเล่นะครับ มาฟังนี่ก็สิมี ตะไคร้นะครับผมตะไคร้บ่าวขุนก็มาปลูก 6-7 ต้นพี่น้องแต่ว่าก็ ตายแน่นะครับเพราะว่า ช่วงบ่าวขุนเอามาปลูกนะมันหนาวพอดีนะครับ มันก็เลยบ่ขึ้น นี่ครับผมต้นตายก็ตายต้นเกิดก็เกิดได้พี่น้อง ถัดมาก็จะเป็นกวางตุ้งนะครับนี่กวางตุ้งฮ่องเต้พี่น้อง อันนี้ผมก็เอามาปลูกช่วงหน้าหนาวพอดีครับผม มันก็เลยบ่สมบูรณ์มาเลยนะครับมันก็ขึ้นดอกก้อนนะครับ นี่ก็ปลูกไว้เพื่อเสียเอาเมล็ดมันนะพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ผักบุ้งนะครับผม ก็อีกอาทิตย์หน้าที่ได้ใส่เนื้อกระทะพอดีครับ แม่บ้านเพิ่นเอามาปลูกไว้นะครับผม กะทิบ่งามปานใดนะครับเพราะว่าอากาศอยู่นี่มันกะทิ หนาวๆแน่จักหน่อยเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นภูเขาด้วยครับผม กลับมาเมืองนอกซุ่มครับผมซึ่งอยู่ข้างๆกันนะครับ มองว่าบ่าวขุนปลูกอย่างแน่ๆนะครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นกะหล่ำนะครับ กำลังงามทีเดียวเลยพี่น้อง เพราะว่ากะหล่ำเนี่ยมันก็สิ ได้อากาศหนาวๆพอดีนะครับ กะหล่ำเราก็จะมีกะหล่ำดอกนะครับผมฟังนุ่นกะหล่ำดอก ที่สุดท้ายก็จะเป็นบรอกโคลีนะครับบรอกโคลี แต่ว่าก็ปีนี้เพิ่งเป็นปีแรกครับที่บ่าวขุนนำมาปลูกนะครับ ผักนี่คล้ายๆผักกาดบ้านเฮานะครับผม คล้ายๆผักกาดหินนะครับซึ่งอยู่นี่เขาจะมากินเป็นสลัดนะครับ แต่กำลังแตกนะครับผม ถัดมาจากผักกาดหินก็จะเป็นแตงนะครับ แตงกวาพี่น้อง บ่าวขุนเก่ามาปลูกบ่หลายต้นครับเพราะว่าย่านมันกินบ่ทันนะครับ ปีที่แล้วบ่าวขุนเอามาปลูกหลายก็กินบ่ทันเสียดายนะครับผมปีนี้ก็มาปลูกแค่ 6-7 ต้นครับ กำลังออกหน่วยงามนะครับผม นี่ครับ คิดว่า 2-3 มื้อก็คงจะได้ตำแตงนะครับผม ถ้ามันเหลือกินผมก็จะเอาไปแจกญาติพี่น้องนะครับผมนี่ เพราะว่า เวลามันออกหลายๆนะมันจะกินบ่ทันนะครับอันนี้กำลังจะออกดอกแล้วครับผม บ่าวขุนก็เฮ็ดข้างให้อย่างดีครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ข้างหมักแตง นี่ครับผมจะเสนออีกชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นผักกาดขาวด้วยพี่น้อง ซึ่งแม่บ้านเพิ่นก็เอามาปลูกนะครับ ร้านค้าก็อยู่ข้างล่างครับผม เป็นร้านขายดอกไม้แล้วก็ขายผักนะครับ ช่วงนี้ก็ขายดีเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า ช่วงปลูกผักพอดีครับผม นี่ครับผมกำลังแตกใบงามครับเดี๋ยวก็จมที่สองครับเดี๋ยวตามบ่าวขุนมาเลยครับว่าข้างในนี่บ่าวขุนปลูกอย่างนั้นแน่ครับผม
เดี๋ยวก็
ไปดูกันเลยครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือเครือด้วยพี่น้องหรือว่ามะเขือเทศนะครับ แถวข้างบนนี่บ่าวขุนก็สิปลูก บักบวบนะครับผม บักบวบซึ่งข้างในก็ติด 7-8 ต้นนะครับ ที่บ่าวขุนมาปลูก ถัดมาก็เป็นผักชีลาวนะครับ นี่ครับภูมิใจนำเสนอเพิ่งแตกนะครับ แต่ก็ เดี๋ยวก็ได้เอาไปออมหนูแล้วพี่น้อง เมืองแล้วก็คิดฮอดบ้านนะครับ ผักชีไปใส่ออมหนู แถวล่างก็ที่บ่าวขุนก็จะปลูกบักบวบนะครับผม ก็กำลังออกหน่วย สวยงามครับ ปลูกอยู่ข้างในนี่ก็ประมาณ 7-8 ต้นนะครับบักบวบ เพราะว่า ถึงฤดูเก็บเห็ดเขาก็จะเอามาใส่ แกงเห็ดได้พี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เป็นซุ้มที่2เดี๋ยวซุ้มที่3มามั่งว่าบ่าวขุนปลูกอย่างแน่ๆครับ นี่ครับผม ข้างในนี่แม่บ้านแล้วก็ เอาบักพริก เอาฟักเอามะละนะครับมาเพาะพันธุ์นะครับ นี่ก็เป็นพริกได้พี่น้องที่แม่บ้านเราเอามาเพาะนะครับ เพราะว่าข้างในนี่อากาศมันจะร้อนนะครับ แล้วที่นี่มันก็จะขึ้นแล้วได้พี่น้อง นี่ก็เป็นเบี้ยของมะละนะครับ ที่แม่บ้านเราเอามาเพาะ ซื้อมาได้ประมาณ5 เม็ดครับขึ้นทุกเม็ดได้พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นถั่วไทยนะครับออกมาจากไทยครับผม อันนี้ก็ภูมิใจเสนออีกผักชนิดนะครับผักแพรวนะครับ ซึ่งบ่าวขุนเอาไว้กินกับลาบครับผม อันนี้ก็กำลังแตกให้กันครับแล้วสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมบ่าวขุนอยากนำเสนอนะครับ ซึ่งบ่าวขุนนำมาปลูกก็ รู้สึกว่าได้ผลนะครับแต่ว่าผลผลิตมันอาจจะบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าออกลูกดกนะครับเดี๋ยวสิพามังว่าเป็นอหย่างเดี๋ยวมามังเลยครับ นี่นะครับผมเป็นสตรอเบอรี่นะครับซึ่งบ่าวขุนเอามาปลูก2,000นะครับ เป็นชนิดพันธุ์ลูกสีแดงกับสีขาวนะครับผม นี่ก็เป็น ลูกสีแดงนะครับ ออกดอกครับแต่ว่ามันลูกบ่ใหญ่นะครับต้นนี้เป็นต้นที่ บ่าวขุนปลูกปีที่แล้วนะครับ ครับมื้อนี้บ่าวขุนกับพระพี่น้องสุขูสุขคนครับมาเมืองผักที่บ่าวขุนกับแม่บ้าน เราก็น้องเวนิสได้ปลูกไว้นะครับซึ่งมีหลายชนิดหลายประเภทนะครับ เดี๋ยวให้มันง่ายเดี๋ยวบ่าวขุนจะมาอัปเดตอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนไทยไกลบ้านนะครับ ซึ่ง สามารถให้ คลายความคิดฮอดบ้านคิดฮอดเมืองไทยได้นะครับผมกลับมาจากเฮ็ดงานก็สิมาเมืองการเจริญเติบโตของผักนะครับ ก็สิเฮ็ดให้เรามีความสุขผ่อนคลายไปได้ อีกระดับหนึ่งนะครับผมมื้อนี้บ่าวขุนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวขุนสิมาอัปเดตผักให้เมืองอีกเที่ยนึงนะครับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ